ครับวันนี้ก็ พามา อ่าเนี่ยไฟนะครับเนาะ อ่า สายไฟนี่นะครับบาง ครั้งเนี่ย เขา เขาก็จะต้องไล่สายเหมือนกันครับอ่าอันนี้สายนี่มันไปไหนสายนี่ไปไหนสายนี่ไปไหนอีนั่นแหละครับเนาะ อ่าแล้วทีนี้เขาก็ อ่าบางบางบางคนเนาะ พอบ้านบางคนอาจจะบ่ฮู้หรือว่าฮู้อ่าเอา ง่ายๆว่า อ่ายังบ่ฮู้เตี้ยนะสำหรับ เอ่อพ่อบ้านรายใหม่เนาะ ทีนี้เราจะตัดสายแบบเนี้ยครับ เราจะตัดสายแบบเนี้ย เพื่อว่าจะตัดออกหรือว่าจะเพิ่มเติมจะได้เนี่ยนะครับเนี่ยเราจะตัดจะนี่นะครับ อ่า อ่าถ้าเรา อ่า จะตัดทันทีแบบนี้เลยเนี่ย บางครั้งเราบ่ฮู้ว่ามันเป็นสายเมนหรือว่าเป็นสาย ดับ เราบ่ฮู้เตี้ยนะ มันถ้าว่ามันเป็นสายเมนปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้เกิด ประกายไฟขึ้นได้นะครับเพราะว่า มันบวกกันนะครับเนาะ สายสองสายนั้นมันบวกกันพอเราตัดปุ๊บเนี่ย อ่าทองแดงสายลายนะสายไฟมันจะเชื่อมกับ อ่า คมคม อ่าคมของกัน คมของกรรไกรเนี่ยครับ อ่า มันเป็นทองเหล็กมันเป็นโลหะมันก็ครับ พอมันเป็นโลหะปุ๊บแล้วมันก็จะไปชนกับ อ่าสายนิวตรอนนะครับ มันจะเกิดประกายไฟได้นะครับเนี่ย อ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องเช็คเขาก่อน วิธีแก้เนี่ยครับวิธีแก้เนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าเอาหัวมันเป็นสายเมนละ เขาจะเอา อาคีมเนี่ยมาตัดทันทีเนี่ย บางครั้งมันเกิดประกายไฟนะครับ อ่า ฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาจะต้องปอกก่อน อ่าวิธีแก้ก็คือปอกปอกข้างใดข้างหนึ่งนะครับ อ่า ใจคัตเตอร์ที่ มีฉนวนหุ้มน่ะ ปอกก่อนครับปอกแล้วทีนี้อ้าออกครับ อ้าออกจากกันอ่าสายสองสายนะ เมื่ออ้าออกจากกันนะครับ พออ้าออกจากกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเขาค่อยค่อยตัดครับ ถ้าแบบนี้เนี่ย อ่าถ้าเขา อ่า ลอกอย่างที่บอกนะครับก็คือเขาใช้คัตเตอร์ปอก ปอกเสร็จแล้ว เขาแยกเอาสายออกจากกันแล้วเขาตัดเนี่ย ถึงแม้ว่าเป็นสายเมนตอนนั้นเนี่ยครับ มันก็จะทำให้ ทำให้เกิดประกายไฟนะครับ ก็ ป้องกันเอาไว้ก่อนดีกว่าครับ มันป้องกันบ่ให้มัน อ่าเบรกเกอร์มันทิ่มเนาะบางบางบางบ้าน บ้านเก่าๆเนี่ยครับ เพิ่นยังบ่มี ตู้ consumer unit ที่มี อ่าเบรกเกอร์เนี่ย มันก็จะบ่ตัดนะครับ มันก็จะเกิดประกายไฟขึ้นนะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วก็ใช้วิธี ที่บอกไปนะครับ ก็ลองเอา ป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับใช้วิธี ที่แนะนำนะครับจะจะดีกว่าครับคือปอกเนี่ยก่อนนะครับ ถ้าตัด โดยที่ว่า อ่า มันมันเกิดประกายไฟอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันตราย อีกอย่างหนึ่งก็เป็นอันตรายกับ อ่าคน ที่ที่ทำตัดตัวนี้ตัวนะครับ อ่า ก็ก็ฝากเอาไว้ครับ ก็อันนี้ก็เป็น เป็นวิธีการ อ่าตัดสายไฟนะครับ อ่า ก็ก็ ลองพอครับก็ พอบ้านมือใหม่นะครับ ก็ลองเอาไปใช้พอครับเพื่อเพื่อป้องกันเอาไว้นะครับ เรา ก็บอกว่า อ่า มัน จะ เกิดประกายไฟหรือบ่เกิดนะครับ ก็ ป้องกันไว้ดีกว่าครับปอกเลยครับปอกดีกว่าครับถ้าว่าผมรู้ว่า อ่าตอนเนี้ยมันเป็นสายเมนแน่นอนละ มีสายไฟเดินตลอดนี่นะ เป็นสายเมนนี่นะ อ่า สายเมนภายในบ้านนี่นะ เขารู้ว่าเส้นนี้แน่นอนละก็ถ้าว่าเขาจะต้องการตัดนี่นะครับ ก็ควรจะปอกให้ก่อนนะครับปอกข้างใดข้างหนึ่งครับ ปอกข้างใดข้างหนึ่ง อ่าปอกปอกข้างใดข้างหนึ่งจะ